รายได้จากการเป็นเจ้าของธุรกิจนำไปสู่อิสรภาพทางด้านการเงินนะครับ ในตอนนี้พี่แบงค์จะพูดถึงแหล่งที่มา ของ 3 เป็นช่องทางที่ 3 แล้วนะครับสำหรับการสร้างรายได้เพื่อนำไปสู่อิสรภาพทางด้านการเงินนั่นเองนะครับ ก็คือรายได้จากการเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ รายได้จากการเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยมันเป็นอีก step หนึ่งเป็น step ที่ 2 จากการที่เขาเรียกว่าเป็นเจ้าของกิจการหรือเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะครับสองอันที่ต่างกันอย่างไรนะครับคำว่าเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเนี่ยรายได้ในตอนที่แล้วเนี่ยก็คือเป็นรายได้ที่เป็น active income 100% ก็คือคุณยังต้องทำงานเองแบบ 100% หรือ 80% 90% นะครับคุณถึงจะ มีรายได้นะครับแต่ว่าในแบบนี้ของการเป็นเจ้าของธุรกิจนั้นจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับก็คืออันเนี้ยก็คือเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแล้วพี่แบงค์เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ติดตามช่องนี้ก็คือมีธุรกิจที่เราเรียกว่าคุณอาจจะลงแรง 10% 5% นะครับหรือ 20% แล้วก็ธุรกิจมันก็ยังเดินหน้าไปได้แล้วก็สร้างรายได้ให้กับคุณได้คุณเป็นแค่ที่ปรึกษานะครับเท่านั้นนะครับเช่นอะไรล่ะนะครับเช่น1คุณเป็นแชร์แมนเลยเป็นกิจการที่มีโครงสร้างมีพนักงานบัญชีทำงานมีผู้จัดการโรงงานมี GM ทำงานอยู่แล้วนะครับคุณก็เป็นที่ปรึกษาเป็นบอร์ดนะครับ คุณไม่ต้องเข้าบริษัทกิจการก็สามารถสร้างธุรกิจแล้วก็ generate รายได้ซึ่งแบ่งรายได้ให้กับคุณในรูปแบบของเงินเดือนเงินค่าที่ปรึกษาหรือว่า ค่าปันผลต่อหุ้นก็แล้วแต่นะครับ หรือนะครับคุณลงทุนในกิจการที่เป็นแฟรนไชส์นะครับแฟรนไชส์ก็มีพนักงานมีรูปแบบในการดำเนินธุรกิจนะครับคุณก็ให้คำปรึกษาเข้าไปดูบ้างนะครับอย่างเงี้ย เป็นถือว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับการเป็นเจ้าของธุรกิจนั้นเป็น รูปแบบของการ generate รายได้เพื่อนำไปสู่ passive income ที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่าทำยากที่สุดเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในวงเวียนของการทำธุรกิจไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นก็คือมีรายได้1ล้านก็ปีหน้าอยากจะโตมีรายได้5ล้านปีหน้าก็อยากจะโตมีรายได้10ล้านแต่ลืมไปครับว่าคุณตั้งเป้าการโตแต่ว่าไม่ได้ตั้งเป้าการ exit นะครับการ exit ก็คือการออกจากกิจการและทำให้กิจการนั้นยั่งยืนโดยที่คุณไม่ต้องทำงานนะครับทำได้อย่างไรนะครับอย่าลืมนะครับถึงแม้จะเป็นเจ้าของกิจการนั้นเป็นธุรกิจยังถือว่าเป็น active income อยู่นะครับยกตัวอย่างสถานการณ์ที่ผ่านมาไม่ว่าธุรกิจใหญ่แค่ไหนครับเจอโควิดเป็นไงครับเจ๊งกันเป็นแถวนะครับเพราะว่าธุรกิจ เมื่อธุรกิจหยุดมันก็ไม่สามารถสร้างรายได้กับคุณได้ซึ่งแตกต่างกับ การสร้างอิสรภาพทางด้านการเงินนะครับ ก็คือเงินมันยังทำงานอยู่เสมอนะครับ ช่องนี้แหละจะพูดถึงเรื่องราวของการสร้างรายได้ เพื่อนำไปสู่อิสรภาพทางด้านการเงินนั่นเองอย่าลืมนะครับ อิสรภาพทางด้านการเงินนั้นสร้างไม่ยากเกินคุณลงมือทำช่องนี้จะให้เคล็ดลับการสร้างรายได้แบบ Passive Income เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคุณ ใครสนใจอย่าลืมกดติดตามนะ พี่แบงค์มีเว็บไซต์ครับ เป็นเว็บไซต์ฟรีนะครับ จะมีคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับการพัฒนาแนวคิด การพัฒนาธุรกิจนะครับ เพื่อนำไปสู่การสร้างอิสรภาพทางด้านการเงินนั่นเองนะครับใครสนใจก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้นะครับ แล้วก็เข้าไปศึกษาฟรีครับ สามารถไปลงทะเบียนเรียนคอร์สออนไลน์ได้ พี่แบงค์ได้รวบรวมคลิปต่างๆ คอนเทนต์ต่างๆ ที่จะปรับ mindset คุณให้คุณมีแนวคิดการสร้างอิสรภาพทางด้านการเงิน เพื่อนำไปสู่ Freedom นั่นเองนะครับ เอาละครับ แล้วพบกันในตอนต่อไปเหลืออีกหนึ่งช่องทางนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ